เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรที่ทำให้คนกลุ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เขาบอกว่าประสบความสำเร็จสูงสุดเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นๆ ในการวิเคราะห์ครั้งนี้ เราจะมาลองถอดรหัสกันดูครับว่า เบื้องหลังความสำเร็จของพวกเขาเนี่ยมันมีกรอบความคิดหรือหลักการอะไรซ่อนอยู่ คือมีข้อมูลที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าในบ้านเราเนี่ยมีคนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ที่สามารถเกษียณได้แบบสบายๆ มีเงินใช้เหลือเฟือ ในขณะที่อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือไม่สามารถเกษียณได้เลยด้วยซ้ำ โอ้โห ตัวเลขนี้มันน่าตกใจมากๆเลยใช่ไหมครับ แล้วอะไรล่ะที่มันเป็นความแตกต่างที่แท้จริงกันแน่ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องโชคชะตา หรือว่าพื้นเพครอบครัวหรือเปล่า แต่จากข้อมูลที่เราไปศึกษามานะครับคำตอบมันไม่ใช่แบบนั้นเลย ปัจจัยจริง ๆ เนี่ย มันอยู่ลึกกว่านั้นเยอะมาก แล้วมันก็เริ่มต้นจากข้างในตัวเรานี่แหละครับ ใช่แล้วครับ ทุกอย่างมันเริ่มที่ความคิด หรือที่เขาเรียกกันติดปากว่า mindset นี่แหละครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนเป็นเครื่องยนต์ที่มองไม่เห็น ที่คอยขับเคลื่อนทุกอย่าง แล้วก็เป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ในชีวิตของเราทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเรื่องเงิน หรือแม้แต่ความสุขส่วนตัว เอาล่ะ เรามาเริ่มเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า เอาละครับ สเต็ปแรกของการเดินทางนี้เนี่ย มันยังไม่ใช่การออกไปลงมือทำอะไรข้างนอกเลยนะครับ แต่มันคือการกลับมาข้างในตัวเราก่อน คือการเหมือนกับลงโปรแกรมซอฟต์แวร์ในหัวเราใหม่ ซึ่งซอฟต์แวร์ที่ว่าเนี่ยก็คือชุดความเชื่อต่างๆ ที่มันทำงานอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรานั่นเองครับ ในแหล่งข้อมูลเขาอธิบายไว้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าความสำเร็จที่มันจะอยู่กับเราไปนานๆ แบบยั่งยืนจริง ๆ เนี่ย มันต้องถูกปลูกฝังลงไปตรงนี้แหละครับ ที่จิตใต้สำนึก พูดง่ายๆก็คือ ต้องเปลี่ยนจากแค่ความคิดลอยๆ ในหัว ให้มันกลายเป็นความเชื่อหลักที่ฝังรากลึกลงไปเลย แล้วโมเดลที่เรียกว่าเป็นทำมีหรือ be do have เนี่ยคือหัวใจสำคัญเลยครับลำดับของมันสำคัญมากๆเลยนะ คือเราจะข้ามไปลงมือทำเพื่อที่จะมีผลลัพธ์อย่างที่เราอยากได้เลยเนี่ย มันทำไม่ได้ครับ ถ้าข้างในของเรายังไม่ได้เป็นคนคนนั้นจากความเชื่อจริง ๆซะก่อน อืม แล้วคำถามก็คือ เราจะรดน้ำเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จที่ว่านี้ได้ยังไง แล้วเราจะลงโปรแกรมใหม่ทับจิตใต้สำนึก ที่มันอาจจะเต็มไปด้วยความเชื่อเก่าๆ ที่คอยดึงเราไว้อยู่ตลอดได้ยังไงล่ะครับ เขามีวิธีเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ คือวิธีน้ำใสในเหยือก ลองจินตนาการตามนะครับว่าจิตใต้สำนึกเราเนี่ยมันเหมือนเหยือกที่ข้างในมีแต่น้ำขุ่นๆ ซึ่งก็คือความเชื่อเก่าๆของเรานั่นแหละครับ วิธีแก้ก็คือเราต้องค่อยๆ เทน้ำใส ซึ่งก็คือความคิดดีๆ ความคิดบวกๆ เนี่ยเติมเข้าไปเรื่อยๆ ซ้ำๆ แล้วเดี๋ยวน้ำขุ่นมันก็จะค่อยๆ ล้นออกไปเอง จนสุดท้ายในเหยือกก็จะเหลือแค่น้ำใสแจ๋ว ซึ่งก็คือ mindset ใหม่ของเรานั่นเองครับ โอเค ทีนี้พอเรามีโปรแกรมในหัวใหม่แล้ว เราจะไปกันต่อยังไง คือเมื่อจิตใจเราพร้อมแล้วเนี่ย สเต็ปต่อไปก็คือการฝึกควบคุมสภาวะภายในเราให้ได้แบบทันทีทันใดเลย หรือที่เรียกว่า real time มีสมการง่ายๆ แต่ทรงพลังมากครับ ก็คือ event บวก response เท่ากับ outcome หรือเหตุการณ์บวกการตอบสนอง เท่ากับผลลัพธ์ คือในแหล่งข้อมูลเขาเน้นย้ำเลยนะคะว่า เหตุการณ์ภายนอกเนี่ยเราควบคุมมันได้ไม่เสมอไปหรอก แต่สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือการตอบสนองของเรานี่แหละครับ แล้วเจ้าการตอบสนองนี่แหละ ที่เป็นตัวตัดสินผลลัพธ์สุดท้ายทั้งหมด แล้วตรงนี้ล่ะครับคือความแตกต่างที่สำคัญมาก ระหว่างคนสองกลุ่ม คนที่มี fixed mindset เนี่ยเขาจะเชื่อว่าความสามารถมันเป็นของตายตัว พอเจออะไรยากๆ ก็จะคิดว่า ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ทำไม่ได้หรอก แต่คนที่มี growth mindset เขาจะมองกลับกันเลยครับ เขาจะมองว่าอุปสรรคหรือความท้าทายเนี่ยคือโอกาสให้เราได้โตขึ้น เขาจะมีความคิดที่ทรงพลังมากในหัวว่า ฉันแค่ยังทำไม่ได้ในตอนนี้ เห็นไหมครับ แค่คำว่ายังคำเดียวเปลี่ยนทุกอย่างเลย แล้วพอจะลงมือทำอะไรสักอย่าง อุปสรรคตัวเบ้อเริ่มเลยที่ทุกคนต้องเจอก็คือ การผัดวันประกันพรุ่งนี้แหละครับ คือโดยธรรมชาตินะครับ สมองของเราเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้อยากอยู่อย่างปลอดภัย ซึ่งก็คือการอยู่ใน comfort zone ของเรานั่นแหละ มันเลยจะพยายามหาข้ออ้างสารพัดเลยครับ เพื่อให้เราไม่ต้องไปทำอะไรที่มันยากๆ หรือเป็นเรื่องใหม่ๆ แล้วเราจะสู้กับแรงต้านของสมองที่ว่านี้ได้ยังไง ในแหล่งข้อมูลเขามีเทคนิคง่าย ๆ เลยนะครับ แต่มันทรงพลังมากจริง ๆ ที่จะช่วยให้เราเอาชนะไอ้ความอยากจะผัดวันประกันพรุ่งนี้ได้ ก่อนที่มันจะมาควบคุมเราได้สำเร็จ เทคนิคนี้เรียกว่ากฎ ห้า วินาทีครับ ง่ายๆ แค่นี้เลย คือพอเรามีความคิดแวบขึ้นมาว่าอยากจะทำอะไรสักอย่าง ให้เริ่มนับถอยหลังในใจทันทีเลยครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง พอถึง หนึ่ง ปุ๊บ ให้ขยับตัวทำทันที การนับถอยหลังแบบนี้มันเหมือนการไปตัดวงจรความคิดลังเลของสมองครับทำให้เราได้ลงมือทำก่อนที่สมองมันจะหาเหตุผลมาเกลี้ยกล่อมให้เราล้มเลิกได้สำเร็จ เอาล่ะครับ พอโลกภายในของเราแข็งแรงแล้ว ทั้ง mindset ที่ถูกโปรแกรมมาใหม่ ทั้งการควบคุมสภาวะอารมณ์ของตัวเองได้ ทีนี้ก็ถึงเวลาออกไปสู่โลกภายนอกแล้วครับ เรามาดูกันดีกว่า ว่าคนกลุ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์เขาเอาสิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ย ไปใช้ลงมือทำจริงข้างนอก ให้มันเกิดผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมได้ยังไง หนึ่งในคุณสมบัติที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือสิ่งที่เรียกว่า เอ คิว หรือ adversity quotient ครับ ถ้าจะให้พูดเป็นภาษาบ้าน ๆ ก็คือ ความอึด ความถึก หรือความกัดไม่ปล่อยนั่นเอง มันคือความสามารถในการยึดมั่นกับเป้าหมายระยะยาวของเรา แล้วก็ไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะต้องเจอกับอุปสรรคที่มันหนักหนาแค่ไหนก็ตาม แล้วก็มีคำพูดของสตีฟ จ็อบส์ที่คมคายมากครับ เขาบอกว่าการโฟกัสไม่ใช่การตอบตกลงกับสิ่งสิ่งเดียว แต่มันคือการปฏิเสธไอเดียดีๆ อื่น ๆ อีกร้อยอย่าง โอ้โห มันสะท้อนทักษะที่สำคัญสุด ๆ เลยนะครับ คือการจัดลำดับความสำคัญอย่างเด็ดขาด แต่คำถามก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าจะปฏิเสธไอเดียดีๆ อันไหน แล้วเลือกทำอันไหน นี่แหละครับคำตอบ ในตารางนี้จะเห็นเลยว่ามันมี สี่ ช่อง ประเด็นที่น่าสนใจมากๆก็คือ คนส่วนใหญ่เลยนะครับ มักจะใช้ชีวิตอยู่ในช่องที่ หนึ่ง กับช่องที่ สาม คือคอยวิ่งวุ่นแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่มันด่วนๆ แต่คนกลุ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์เขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่อย่างมีกลยุทธ์ในช่องที่ สอง ครับ คือโซนของคนที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งก็คือการลงมือทำงานที่มันสำคัญก่อนที่มันจะกลายเป็นเรื่องเร่งด่วนนั่นเองค่ะ
ทีนี้ในเรื่องความสำเร็จทางการเงินเนี่ย แหล่งข้อมูลเขาระบุชัดเลยว่า มันต้องมีกรอบความคิดแบบผู้ประกอบการครับ ซึ่งมันไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องการหาเงินเก่งอย่างเดียวนะครับ แต่มันรวมไปถึงการมองการไกล มีวิสัยทัศน์ระยะยาว การไม่เคยหยุดเรียนรู้ แล้วก็ข้อที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การเข้าใจว่าเงินเนี่ย มันจะวิ่งตามภาวะผู้นำมาเสมอ ไม่ใช่แค่ความฉลาด
โอเคครับ เราคุยกันมาทั้งหมดแล้ว ตั้งแต่การโปรแกรมจิตใจข้างใน การควบคุมตัวเอง การลงมือทำอย่างมีโฟกัส แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ประเด็นที่สำคัญที่สุดอาจจะเป็น อะไรคือแรงขับเคลื่อนที่แท้จริง ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้กันแน่
แล้วคำตอบนี้อาจจะเป็นข้อคิดที่ลึกซึ้งที่สุดในเรื่องนี้เลยก็ได้ค่ะ เพราะแหล่งข้อมูลชี้ชัดเลยว่า ถ้าแรงขับเคลื่อนหลักของเราเป็นแค่รางวัลภายนอก อย่างเช่นเงิน นั่นแหละครับ คือแรงจูงใจที่อ่อนแอที่สุดเลย แล้วมันก็จะไม่ยั่งยืนด้วย
แล้วอะไรล่ะ คือแรงขับเคลื่อนที่แท้จริง และแข็งแกร่งที่สุดคำตอบก็คือ ความปรารถนาจากข้างในที่อยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นครับ คนกลุ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์เขาไม่ได้แค่อยากได้รางวัล แต่เขามุ่งมั่นที่จะเก่งขึ้นเพื่อตัวของเขาเอง และไอ้แรงผลักดันจากข้างในนี่นะครับ ที่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่เคยหยุดเติบโตเลย เพราะสำหรับคนกลุ่มนี้แล้วเนี่ย การเดินทางมันก็คือรางวัลในตัวของมันเองอยู่แล้ว
สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งคำถามที่สำคัญที่สุดเอาไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า อะไรคือแรงขับเคลื่อนจากภายใน ที่จะทำให้เรายังคงก้าวเดินต่อไป แม้ในวันที่เราบรรลุเป้าหมายภายนอกทุกอย่างได้หมดแล้ว เพราะการค้นพบเครื่องยนต์ภายในตัวนี้ให้เจอ นี่แหละครับ คือกุญแจที่แท้จริง สู่ความสำเร็จที่ทั้งยิ่งใหญ่และยั่งยืนอย่างแท้จริง